เป็นบทที่ 33 นะครับ ข้อ 27 นะวงจรไฟฟ้ากระแสสลับอนุกรมนะครับ ประกอบด้วยตัวต้านทานตัวเหนี่ยวนำนะครับ ตัวต้านทานนี้ไม่ได้บอกว่ามีขนาดเท่าไหร่ ตัวเหนี่ยวนำนะครับ 150 มิลลิเฮนรี่ครับ ตัวเก็บประจุนะครับ 5 ไมโครฟารัดตรงนี้เพิ่มให้หน่อยนะครับ พิมพ์ตกไป ตอนพิมพ์นี้ตกไปนะครับ 5 ไมโครฟารัดนะครับ แล้วก็แหล่งกำเนิดนะครับทำงานที่ความถี่ 50 เฮิรตซ์ครับ กระแสมากที่สุดในวงจรนะ Imax ก็คือ 100 มิลลิแอมแปร์นะจงคำนวณหาความต้านทานไฟฟ้าครับของตัวเหนี่ยวนำก็คือ XL นะครับข้อ A นะเอาทีละข้อแล้วกันนะครับ ถามว่า XL เท่ากับเท่าไหร่นะครับ XL ก็เท่ากับโอเมก้า L เท่ากับ2 pi F L นะครับ เท่ากับ2 pi F ความถี่โจทย์ให้มานะครับ 50 เฮิรตซ์ก็ L นะครับ โจทย์ให้มาเท่าไหร่ 150 มิลลิเฮนรี่ใช่ไหมครับ 150 มิลลิเฮนรี่ นี้ก็ 10 กำลังลบ3นะครับ เท่ากับ XL ไหนอะ 47.12 โอห์มนะครับ 47.12 โอห์มอันนี้ XL โอเค ต่อไปก็เป็นข้อ B นะครับ ความต้านทานของตัวเก็บประจุ ก็คือ XC นะครับ XC หรือว่าเอาโจทย์ด้วยแล้วกันนะครับ จะได้ไม่ต้องนั้นเป็น XC ข้อ B ครับ ข้อ B XC นะครับ เท่ากับ 1 ส่วนโอเมก้า C นะครับ ก็จะเท่ากับ 1 ส่วนด้วย2 pi FC นะครับ เท่ากับ2 pi F ก็ 50 เฮิรตซ์ C ก็อันนี้แก้หน่อยนะครับ 5 ไมโครฟารัด 5 คูณ 10 กำลังลบ 6 นะครับ ฟารัด ก็จะได้ XC นะครับ กับ 636.6 โอห์ม 636 XC อันนี้ไมโครฟารัดเนาะ ถัดไปข้อ C หา impedance นะครับ C หา impedance ข้อ D ให้หา R นะครับ ข้อ C ให้หา Z นะครับ Z เท่ากับเท่าไหร่ พอเราได้เห็นเราเห็น Z ปั๊บเราก็วาดรูป ต่อไว้เลยนะครับ เพื่อเราจะได้ฟื้นความจำตรงนี้ Z นะครับ ตรงนี้ R ตรงนี้ XL นี้ลบ XC แบบนี้ไว้รอเลยนะครับ Z ตรงนี้ก็เท่ากับ อะไรอะ square root นะครับ R กำลังสอง บวก XL นะครับลบ XC ทั้งหมดกำลังสองแต่ว่าโจทย์ไม่ได้บอก R มา เพราะนั้น Z หาจากสมการนี้ไม่ได้นะครับ เราต้องหาจากสมการ อันอื่นนะครับ เราก็ไปย้อนดูว่ามีอะไรที่ใช้ได้บ้าง เขาบอกกระแสสูงสุดมาใช่ไหมครับ บอก Imax มา บอกตรงนี้มานะครับ กระแสมากที่สุดบอก Imax มา 100 มิลลิแอมนะครับ 100 มิลลิแอม บอกอะไรมาอีก บอก Imax มาอย่างเดียว บอก Delta V Max มาไหม ถ้าพิมพ์ตกแน่ๆเลยเนี่ย ผมว่าน่าจะพิมพ์ตกหรือเปล่า น่าจะพิมพ์ตกมานะครับ จริงแล้วมี Delta V Max ให้นะครับ ไม่รู้อยู่ตรงไหนนะ ตรงนี้นะครับน่าจะเพิ่มไปตรงนี้ นี้นะครับ Delta V Max แก้โจทย์ให้หน่อยนะครับ เพิ่มมา เท่ากับ 240 โวลต์นะครับ 240 โวลต์โอเค เราหา ตัว Z จาก ข้อมูลตรงนี้นะครับ ก็คือ Delta V Max เท่ากับนะครับ I max คูณด้วย Z นะครับ จะได้ Z เท่ากับ delta V max หารด้วย I max ค่า delta V max คือ 240 อันนี้พิมพ์โจทย์ตกไปนะครับโวลต์ส่วนด้วย I max ก็คือ 100 มิลลิแอมนะครับ 100 คูณ 10 กำลังลบ 3 แอมแปร์ ได้ Z นะครับ กับ 2,400 โอห์ม นี่ข้อ 4 ถัดไปข้อ D นะครับ ข้อ D นี่ให้หา R นะครับ ให้หา R เท่ากับเท่าไหร่ แล้วก็ใช้สมการนี้นะครับ แก้สมการหา R ออกมา จะได้เป็น z กำลังสองเท่ากับ r กำลังสองบวกด้วย xl นะครับ ลบ xc ทั้งหมดกำลังสอง ก็ย้ายข้างนะครับ r เท่ากับ z กำลังสองลบเห็นไหม xl ลบ xc กำลังสองแล้วก็ตรงนี้ก็ถอด square root นะครับโอเคแล้วก็แทนค่านะครับ ถ้าเอา z จากที่ได้มาในข้อ c นะครับ 2,400กำลังสองลบด้วย xl ครับ 47.12 ลบด้วย xc นะครับ 636.6 ทั้งหมดยกกำลังสองแล้วก็ถอด square root นี้นะครับ เสร็จแล้วก็จะได้ r ออกมานะครับเท่ากับ 2.33 กิโลโอห์มโอเค หมดยัง ยังไม่หมด มีข้อ e ข้อหนึ่งนะครับ ข้อ e ให้หามุมเฟสใช่ไหมมุมเฟสครับ โอเค เดี๋ยวเราก๊อปรูปนี้ไป อันนี้รูปสำคัญเลยนะ ต้องใช้หลายอันนะครับ ต้องใช้หลายนี้ครับมุมเฟสก็คือ tan phi นะครับมุมเฟส tan phi tan เท่ากับแทนข้ามนะครับ แล้วก็ชิดนะ XL ลบ XC นะครับ ส่วนด้วย R นะ R หามาแล้วจากข้อก่อนหน้านี้ ได้ไฟนะครับ เท่ากับ R M XL ลบ XC นะส่วนด้วย R แทนค่านะครับ XL โจทย์บอกมา ไม่ใช่สิ โจทย์บอกมา หามาก่อนหน้านั้นนะครับ 47.12 ลบ XC นะครับ 136.8 แล้วก็หารด้วย อันนี้ 2326.48 นะ ก็ได้มุมไฟออกมาเป็นลบ 14.22 องศา มุมไฟติดลบนะแสดงว่ามันมุมทำกับแกน x ในทิศลบนะครับ ก็คือวัดลงจากแกน x แบบนี้นะครับ ลบติดลบ แสดงว่า กระแสมันนำใช่ไหมครับ วันนี้เป็นกระแส I max ตรงนี้ก็คือ delta V max ตรงนี้เป็น delta VR ตรงความสูงก็เป็น delta VL ลบ delta VC นะครับ delta VL ลบ delta VC นี้แปลว่าอะไร กระแสนำความต่างศักย์ กระแสนำเท่าไหร่ก็ลบนำอยู่ 14.22 องศา โอเค จะเห็นว่าอะไร XC นะครับ มันมากกว่า XL เป็นอะไร ก็คือ XL นะครับ น้อยกว่า XC ตรงนี้ก็จะเป็น more capacitive นะครับ นี้นะครับ จัดให้มันสวยๆแค่นั้นแหละนะครับนี่เรียบร้อยอ่ะ Stop record.